โซเชียลจี้นก อุษณีย์ขอโทษจั๊กจั่น ปมกุโลกใบที่หนึ่งของเควัฒนา ชาวโซเชียลนะครับจี้นก อุษณีย์ขอโทษจั๊กจั่น ปมกุโลกใบที่หนึ่งของเควัฒนา หลังบุ๋มปนัดดานะครับออกมาขอโทษแล้ว หลายคนนะครับมองว่านกก็เป็นหนึ่งที่ออกตัวแรงเรื่องนี้เช่นกัน หลังความจริงถูกเปิดเผยครับปมกุโลกใบที่หนึ่งของเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าวของจั๊กจั่น อคัมย์สิริ จากกรณีอดีตคนสนิทของจั๊กจั่นนะครับปล่อยข้อมูลอ้างว่าสาวชื่อตาลเป็นโลกใบที่หนึ่งแต่หนุ่มกรรชัยคนในวงการบันเทิงและชาวโซเชียลช่วยกันขุดตรวจสอบกลับพบว่าตาลไม่มีตัวตนอยู่จริง ด้านบุ๋มปนัดดาเองครับก็ได้ออกมาโพสต์ภาพขึ้นจอดำพร้อมแท็ก ไอ จี ถึงสาวจั๊กจั่นและข้อความขอโทษด้วยครับว่าในชีวิตการทำงานของบุ๋มในวงการบันเทิงบุ๋มไม่เคยผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนว่าจะเจอมิตรสหายที่คบกันมานานเกินสิบกว่าปีสร้างเรื่องโลกสองใบให้ไปทำร้ายใครบางคนที่เขาเคยรักซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับถามหานักแสดงที่เป็นเพื่อนจั๊กจั่นอย่างนก อุษณีย์ด้วยว่าตอนนี้อยู่ไหนทำไมไม่ออกมาขอโทษจั๊กจั่นบ้างหลังจากที่นก อุษณีย์นั้นออกมาแชร์แชทลับตาลลงใน ไอ จี Story และออกตัวแรงถึงเรื่องนี้เหมือนกันจนมีชาวเน็ตจำนวนมากที่เข้าไปถล่มคอมเมนต์ใน ไอ จี ของนกรวมถึงแสดงความคิดเห็นในเพจต่างๆอาทิบอกว่าไม่ลองคิดว่าเป็นตัวเองบ้างคำขอโทษสักคำไม่มีทุเรศจังเลยนะคะแต่ก็ดีใจที่พี่จันคัดคนไม่ดีออกไป งานนี้ก็ต้องรอดูครับว่านก อุษณีย์นั้นครับจะออกมาเคลื่อนไหวหรือจะขอโทษจั๊กจั่นอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้หรือไม่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ